อถาคุนาภสานาคาเวสาลาสาหตัชากากรมพระรัตตะลาอาคุปายาคาสาหยาติพิยามุนาทะตะรัฐถาจะอาคุขนาคายะสัตสิโนเอละวะโนมหานาโค โสปาคาสมิติงวะนังเยนาคาลาเชลาเชสะหะสาหะลันติทิพาธิชาปักคิวิสุทะจักขุเวหาสายาเตวะนะมัชชปัตตาจิตะลาสุปันนา อิติเตสนามังอะภยันตะทานาคราชาณมาสีสุปันนโนเขมะมะกาสิพุทธโทสันหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปันนาสะรนางมะกังสุพุทธังชิตา วชิระหัตเถนะสุมุตทังอสุลาสิตาพาตาโลวาสวัสเเตเสเตอิทิมันโตยะสะสิโนกาะกัญชามาหาพิสมาอสุลาธานเวสะสาคะสาเวปจิตติ สุจิตติจะปะหาลาโทนะมุจีสะหสะสัปจะปะลิปุตานังสัพเพเวโลจะนามะกาสันในหิตะวาพระลิงเสนังลาหุพัทธะมุปาคะมุงสะมะยุธานิพระทันเต ภิขุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปะทะวีจะเตโชว,วาโยตะทาคะมุงวะลุนาวาลุนาเทวาโสโมโจะยะสะสาสะหะเมตากะลุนายะกายิกาอาคุเทวายะสะสิโน ทะเซเต,เตทะสะทากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสะสิโนโมทะมานาอะภิกามุงพิขุนังสะมิติงวะนังเวทูจะ เทวาสะหะีิจะอะสะมาจะเททุเวยะมาจันทะสุปะนิสาเทวาจันทะมาคุปุระิตาสุริยะสุปะสินาเทวาสุริยะมาคุปุระิตานะขะตานิปุระคิตาวาอาคุมันทะพระลา หกาวะสุนังวาสะโวเสโทสักกะโกปาคะปุลินทะโททะเสเต,เตทะสถากายาสัเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสะสิโน โมทะมานาอภิกามุงพิกุนังสะมิติงวะนังอาทาคุสะหะภูเทวาชะละมัคคิสิขาลิวะอะลิละกาจะโลชาจะอุมมาปุพะภิปนิพาจสีโนวะลุนาสหาธรรมาจะอัจจุตา จะอเนชะกาสุเลยยะลุจิลาอาคุอาคุวาสะวะเนสิโนทะเซเต,เตทะสะถากายาสัพเพนานัตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสะสิโนโมทะมานา อภิกามุงพิกขุนังสะมิติงวะนังสะมานามะหะสะมานามานุสามานุสุตตาตะมิ–ทะิะทูสิกาอาคุอาคุมะโนปะทูสิกาอาทาคุฮาละฮาละโยเทวาเยจโลหิตา วาสิโนปาละคามหาปาละคาอาคุเทวายะส,ะสิโนทะเซเตทะสตาสสะสะสะ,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 ะถากายาสัพเพมานัตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยะสะสิโน โมทะมานาอะภิกามุงพิคขุนังสะมิติงวะนังสุกากะลุมหาอะลุนาอาคุเวคะนะสะสะหะโทธาตะกายะหาปาโมกะขาอาคุเทวาวิจักขนาทะสะ ธามาตาหาะคะชามิสกายะ,ยะสะสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโนโยธิสาอะพิวสติทะเสเต,เตทะสะถากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยะส,ะสิโนโมทะมานาอะภิกามุงพิกขุนังจะมิติวนังเขมิยาตุสิตายามากัฏทะกาจะยะส,ะสิโนลัมพิตะกาลามะเสถาโชติมานามาจะ อาสะวานิมมานะละติโนอาคุอาถาคุปะละนิมมิตาทะเสเตทะสะถากายาสัพเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสะสิโนโมทะมานาะ อภิกามุงพิกขุนังสามิติงวะนังสะเถเตเทวะนิกายาสะเพนานะตะวันนิโนนามันนะวะเยนะอาคัดชุงเยจันเยสะทิสาสะหะปะวุฒะชามักคีลังโอทะตินนะมะ นาสาวังทักเคมูทะตะลังนาคังจันทังวะอะสิตาตินงังตังสุพระละหะมาปะละมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสะหะสะนางกูมาโลติสะโสจะโสปาคะ สะมิติงวะนังสะหสะสภะละหะมะโลกานังมะหาภะละหะมาพิติทะติอุปนปันโนชุติมันโตพิสะมา,ายโยยะส,ะสิโสทะเสะทะ อิสลาอาคุปเจกะวะสวันติโนเตสัจจะมัชันโตอาคาหาลิโตปลิววาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภะละหะมะเก มาละเสนาอะภิกามิปัสกัรน,นะหัสสันทิยังเอะคันนะหะทะพันทะทะลาเคนะพันทะมัตุวะโวสมัมนตาปะิวาเลทะมาโวมุจจิทะ โกจินางอิติปัทธมาหาเสโนกันนะหาเสนังอะเปสะยียิปานินาตะละมาหัจจะสละกัตตะวานะเพละวังยะถาปาวุตสะโกเม โถทะนยันโตวสวิชุโกตะทาโสปัจจุทาวัตติสังกุฏโทอะสะยังวะเสตันจักสัพพังอภินญายะวะวิวัคขิตวานะจักขุมาตะโตอามาันตะยิ สัตถาสาวเกสารเนละเตมาละนิเสนาอาภิกันตาเตวิชานาทะภิกโวเตจะอาตัปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสะสารนังวีตะลาเคหิปักกามุงเนสัง โลมินโรมัน,มนปินปิอิชะยุงสัพเพว,วิชิตะสังคามาอะพระยาติตายะสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ